ไมผมถึงรอดติ๊กตอกติ๊กตอกเพราะมันเอาแต่เล็งมันไม่ยอมยิง
อ่ะ โอ้
ฟังกูนะมึงเล่น RL ไม่ไหวหรอกมังกรมึงยังเป็นเด็กเดินไอหลุยอยู่เลยไม่ไหวแน่ๆ
เออดูถูกได้ ดูถูกกูใช่ไหมไอ้เหี้ยดูถูกกูไอ้สัส
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับอย่างอมเลยพี่ชาย
ดูถูกกูใช่ไหม เดี๋ยวกูไปกับลุงยังไงกูก็ผ่านอยู่แล้ว
ไอ้พวกที่ดูถูกมึงอะเดี๋ยวก็รู้เว้ยกูบอกให้
จริงครับลุง
มึงยังทำได้เลย Minecraft จบมังกรมาละ
ครับลุง
แต่ที่เหลือเนี่ยว่ามึงจะเลือกแบบไหน หรือเรา
ลุงเลือกเลยครับผมให้ลุงเลือกเลยผมเล่นได้
ไม่หรือเราจะเอาปกติก่อนพอจบแล้วเราเรียนรู้กับระบบแล้วแล้วเราค่อยเล่น
ได้ครับลุง
hardcore
ได้นะครับ ได้ครับลุงเอาแบบนั้นก่อนก็ได้ครับ
เพราะเอง เหลือต้อง27 ชั่วโมงอะ
ใช่ครับ
ไม่ขนามือเองหรอก อ่ะเดี๋ยวเองสร้างเดี๋ยว
มันมีคนเสียคนหนึ่งอะทั้งมาหาผมข้างนอกบอกว่าพี่จ้างอีกชั่วโมง100 ชั่วโมงน้องคิดเท่าไหร่แล้วแบบ
เชี่ย
ขับฟอร์จูนขับปอร์เช่
หุย
บ้านจัดสรรอะ
ว่าจะสั่นเลยเหรอ
ใช่ครับสองหลัง
หุย
ถ่ายรูปบ้านถ่ายรูปอะไรมีเสียด้วย เขาบอกว่า100,000นี่อีก100 ชั่วโมงได้ไหม
โอ้ไม่ได้ดิน้อยไปเฮียค่าตัวถูกจังนะ
เออ ผมก็เลยบอกว่าขอดูก่อนครับเฮีย ไม่ไหวครับ
500,000 ไป ได้อยู่เนาะ
แต่เขา
500,000
แบบ เล่นโป๊กเกอร์ด้วย
โป๊กเกอร์
ใช่ครับไปดูในโปรไฟล์มามีโป๊กเกอร์ด้วย
เป็นคนรวยนะ ดูรวยนะ แล้วบ้านจัดจันเลยเหรอจัดจัน
จะสั่นครับ
หลังเบลอเลยฮะ
มีสองหลังครับติดกันติดกันครับ เขาถ่ายลง มาลุงเอายังไงครับลุง
เอาดิมึงสร้างดิ
ผม สร้างไม่เป็นนะครับลุง ลุงสร้างได้ไหมครับ
<laughs> กูก็สร้างไม่เป็นมึงบอกไอ้หลุยดิ
อ่าได้ครับไอ้ดุยสร้างให้พี่หน่อยดิดุย
ครับ
มาดิจะได้ไหมเนี่ย
มาตี้
ต้องปิดไมค์ทำไมอ่ะ
ไหนอ่ะ ไม่เอาก็รอเซิร์ฟมันต้องสร้างไม่ใช่หรอหรือยังไง
เนี่ยก็สร้างอยู่นี่ไงก็ไม่คุยเล่นกันหน่อยเหรอ
อ๋อไม่รู้อะสิ What the fuck?
ลุงครับอันนี้น้องมันสร้างผิดครับมันไปสร้างโหมดยากครับ hardcore
เอ้ยเดี๋ยวพี่นั่งดูเองดิอ่ะเองลองเอาตัวรอดดูดิว่า hardcore เนี่ยอ่ะดูดิอ่ะเองลองเล่นก่อนไหนๆก็สร้างมาแล้วจะได้ไม่เสียเวลาลองดูก่อนนะ อ่ะพี่อยากรู้ ก็นี่ไงหมดนี้เล่นให้จบนี่ไงแถมให้คนดู
ได้ครับลุง
ใน27 ชั่วโมงก็น่าจะผ่านอยู่แล้ว ไม่ยากหรอกเห็นฝรั่งเล่น speedrun แป๊บเดียว
20อ่ะขั้นต่
20 นาที
โอ้โหทุบไม้แทบไม่ผ่านเลยครับ
<laughs> ทำไมมันตัดไม้ได้ไม่เว้ยมันขุดไม้ไม่ได้ตอสมันต้องไปหาของ
ำพี่ต้องไปหาเก็บ
ต้นไม้หรือเปล่าหรืออะไรออกมาจากต้นไม้ระวังนะ
มันต้องเอาอะไรนะเออน้อง
ก้อนหิน
ก้อนหิน
พี่ต้องไปไล่เก็บก้อนหินตามพื้นอ่ะพี่ เป็นเหมือนปุ่มสวิตช์อ่ะพี่
ใช่ คืออยู่ดีเราจะข้ามขั้นไม่ได้เว้ย RL อะ แม่รู้สึกว่ายากไหม
มันตีต้นไม้ไม่ได้มันต้องทำยังไงนะครับ
หาเศษหินเนี่ยเศษดำๆเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงหยุดดิตรงหมูเมื่อกี้เนี่ยหันหลังไปตรงหมู
ลุง ได้ครับลงหมูเอาหมูก่อน นี่ครับ
เนี่ยเศษดำๆปะเนี่ยน่าใช่นะมันเก็บไม่ได้ด้วยมึงต้องเก็บปลดล็อกเศษดำๆก่อนน่าจะได้เออได้ดีกว่าเนี่ย ไม่รู้มันทำยังไงนะเวทจะไม่ได้
เจอผีเสื้อราตรีอ่ะลุง
มันทำยังไงต่อนะเวท
ไหนครับลุง
ไม่เก็บหินแล้วทำไงต่อนะพี่ลืมว่ะ จำไม่ได้
เกมเห็นแล้วทำไงต่อน้อง
ตีหญ้าแบบว่าเหลืออะไรวะผมลืมว่ะ
หากิ่งไม้เหรอ
ใช่พี่หากิ่งไม้ ตีใบไม้อะพี่ตีใบไม้
เอาแล้วไม่ให้พี่ตีตรงนี้เหรอ
มันตีไม่เข้าพี่
เข้าเนี่ยได้แล้วเนี่ยเสร็จกล้อง
โอเคพี่ โอเคโอเคพี่
แล้วไงต่อ ตีกิ่งไม้เหรอหรือว่าอะไรไอ้น้องไอ้เวส
ตีหญ้าพี่ตีใบไม้
ตกอ่ะไปแตกอ่ะ
ตีไปเลยเหรอดุย
ตีไปเลยตีไปเลยตีเรื่อยๆเหมือนตัดไม้อ่ะ
ดูยากไหมตะ
ยากครับลุง
เนี่ยแหละคือ RL มอดที่ดังที่สุดของ Minecraft มั้ง
มันไม่เห็นมีแววที่จะแตกให้เลยโอ้ยากอ่ะ ตีกิ่งไม้ดีกว่า
ใบไม้
ไม่เป็นไรครับเฮ้ยผมเจอนางฟ้าลุง
แล้วมันต้องทำไงอ่ะ ไอ้มอดที่เองเล่นไม่มีเหรอนางฟ้า
ไม่ครับลุง ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
ใช่ นางฟ้าที่แสนดีกำลังเล่นลูกบอลกันไง
เฮ้ยผมเจอของดีนี่
เฮ้ย
มังกรอ่ะ
เฮ้ยเจอทับ
มังกร
มึงเห็นป่ะน่ะมังกรเนี่ย ถ้ามึงข้ามไม่ได้ก็คือจบเลย
ผมไม่ฆ่าหรอกครับผมมาหาของแถวนี้
ถิ่นมันนะพี่ต๊อด
เฮ้ย ไม่บอกแต่ทีแรกนะขอโทษครับเอาไม่ให้อันหนึ่งเอาไป อเวนมันทำยังไงน้อง
พี่ต้องทำพวกอุปกรณ์ก่อนนะพี่
ไม่อุปกรณ์พี่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยพี่มีแค่หินนะ แล้วพี่ต้องตีอะไรน่ะตีต้นไม้เหรอดุยทำไงอ่ะ ทำยังไงก่อนอันดับแรก
หาไม้ก่อน
ไม้อยู่ไหน
พี่ต้องตีมันแบบ
มาตียากไอ้เวทมาเองตีก่อนไหมไม้อ่ะ
ตีใบไม้พี่ต้องตีใบแต่ใบไม้เลย
เอ้าไอ้นี่เขาบอกใบไม้เหรอ
ไอ้หลุยมันเคยเล่นด้วยเหรอวะ
นั่นไงกิ่งไม้ drop แล้วพี่ต้องกด shift เก็บนะ มันถึงเข้าตัว
อ๋อจอยสติ๊กเหรอ
ถ้า
มันได้สติ๊กอ่ะ
ใช่พี่
เก็บหินเลยนะเก็บหินนะครับเป็นก้อนหินนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ได้มาเก้าเอาแล้วทำยังไงต่อ
พี่ต้องไปเก็บก้อนหินให้แล้วก็มาคราฟเป็นก้อนพี่ หินเล็กๆอ่ะต้องมาคราฟเป็นก้อน
ได้ไงต่อนะครับ
เชี่ย hardcore เลยว่ะ คือตอนกลางคืนนี่ยังหลอนเลยนะ
ใช่ครับ ได้เอากี่อันอ่ะ เอากี่อันอ่ะ
เยอะๆเลยพี่
หินไม่เยอะแล้ว15แล้ว
พี่ลอง เอาไปใส่ในช่องดูได้ไหม สี่ช่องอ่ะ
หินเหรอ
ช่องคราฟอ่ะใช่พี่
ได้มาเป็นหินบล็อกทำยังไง
นั่นแหละ
เอากี่อันเอากี่อัน
คราฟมาเลยพี่
หมดแล้วได้มา4มิก เฮ้ยได้ยินเสียงบี้ได้ยินพี่ผมได้ยินเสียงบี้อ่ะพี่ได้ยินเสียงบี้อ่ะ ทำไงเวททำไงน้อง
ไม่พี่ต้องทำโต๊ะค้าเปล่าพี่ต้องหาหมู่บ้านเปล่าพี่ผมไม่รู้อ่ะผมเจอหมู่บ้านอ่ะตอนผมเล่นตอนนั้นอ่ะ เราจะเล่นยังครับลุง เอายังครับลุง
อุ้ยภาพสวยจังวะ ภาพดูดีว่ะเอ็งลงมอดปะ ภาพดูดีว่ะเอ็งลงมอดปะ
ไม่ได้ลงครับลุง ไม่ได้ลงครับไม่ได้ลงครับลุงไม่ได้ลงครับลุง ไม่ได้ลงครับได้กวดแล้วทำยังไงต่อ เวท ได้กวดแล้วทำยังไงต่อ
มันต้อง
เวท
พี่รู้จักมาร์กี้ตัวร้ายไหม
มันต้อง
พี่กินน้ำก่อนพี่กินน้ำละ
ครับ
โอ้ต่อ แล้วไงต่อเวท
น้องพี่ปะต้องถามน้องพี่น้องพี่รู้ปะ
ลืมว่ะ เราก็ลืมว่าเล่นยังไงจำไม่ได้เลยวะเล่นเอาหินไปทำเหี้ยอะไรแล้วก็จะมาคราฟเหี้ยอะไรได้นี่แหละอย่าง
เขาพูดอยู่เมื่อกี้
ทำไมเอ็งเหมือนพลเอกประยุทธ์จังวะ
พี่ได้ยินเสียงปีกใครบินไม่รู้
มีเป็นเล็กอะตีกับหินอะ
อะไรทำอะไรนะ
เอาเนี่ย นี่เหรอ
แล้วก็ตีเออแล้วก็ตีแล้วก็ตีมันจะ drop หินเออ
นี่ไง นี่ไง
แล้วก็ตีเออแล้วก็ตีแล้วก็ตีมันจะ drop หินเออ
มึงน่ะนี่จะถามทุกอย่างเลยหรือไงเหนื่อยพวกกูต้องมา
แล้วครับเป็นมีดเอาเนี่ย
เล่นอย่างยาก
สอนอีกควายเอ้ย
ตรงไหนครับ
เล่นอย่างยาก
ตรงไหนครับคนดูครับ
โดสอนมึงไปเป็นพันไอคิวมึงยังเท่าควยเล็กเฮีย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 
ไหน เอ้า
อ่ะมีด
อุ้ยนี่ไงมีด
โคตรยากผมบอกอยู่
อุ้ยนี่ไงมีด
และนี่ต้องตีทิ้งไหม ตีไหม ไม่ต้องหรอก ตัดหินเลยนะ ตัดอันนี้เลยเหรอน้อง น้องตัดนี้เลยเหรอน้อง เฮ้ย กูถามว่าตัดอันไหน
ไปทุบหญ้าก่อนทุบหญ้า
พี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ว่าน้อง มีผีไหมอ่ะมีบี้ไหม เอ้ากูถามว่ามีซอมบี้ไหม
ลุงครับ
มี
กลัวผีอะผมรอแป๊บนึงครับมันคืน
มันมีอยู่แล้วพี่ Minecraft อ่ะ
ลุงครับผมกลัวผีอะผมรอแป๊บนึงครับมันคืน
เออ เออ
กูว่าละไอ้ดุยรับจบ
ไม่แต่อันนี้มันไม่ได้มีผี jump scare นะเวลามันมามันจะตอนกลางคืนมันไม่เหมือนกับที่เราเล่นสักเท่าไหร่นะออกไปลุยเลยจะได้รู้ไงว่ามันเล่นยากเปล่าจะได้มันเดี๋ยวมันเล่นด้วยกันออกไปลุยเลย จะได้รู้
ผมมองอะไรไม่เห็นลุงปวดตานะครับ
จะได้รู้ความน่ากลัวของมันอ่ะ พี่ว่า
อ๋ออันนี้ก็เหมือนไม้เอาไว้ตัดดินตัดอะไรเป็นบล็อก
มีดตีหญ้ามีดตีหญ้า
ย่าไหน
หญ้าแบบตามพื้นอย่างนั้นแหละเอาไปทำเป็น ใหญ่
เฮ้ยได้ยินเสียงมากกลางคืน เอ้า
เฮ้ยมึงอย่าไปกลัวดิ มันไม่มีอะไรมันมีเสียงเฉยๆมันไม่มาหน่อย
ระวังหนาวตายนะพี่ซอสมันมีหนาวตายนะพี่
เออแล้วมึงอยู่เฉยๆหนาวตายด้วย ถ้ามึงไม่ทำอะไรเลยคือมึงหนาวตายนะตอน
ไม่หนาวแล้วครับลุงมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนั้น มองแล้วไม่เห็นเลยครับลุง
ก็มึงอยู่ในรูเนี่ยมันจะมองเห็นอะไรล่ะ
มันอยู่ข้างหน้ามันมีหนาวครับลุง
ก็ต้องดิ้นอ่ะมันต้องดิ้นอ่ะ ต้องรีบทำอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
<laughs>
เรากินน้ำข้างทางได้ไหมเวท
ได้พี่แต่มันจะติดพิษนะน้ำมันสกปรก
เรากินน้ำข้างทางได้ไหมเวท วิ เจอแมงมุม วิ
อุ้ย
เจอแมงมุม
มานี่ดี มานี่ดีอุ้ย
อุ้ยตาผมสว่างว่ะ
มานี่ดี
มันทำให้ผมตาสว่างขึ้นว่ะแมงมุมอ่ะ
มานี่ดีอุ้ย
เออว่ะ
ตาผมสว่างว่ะ มันทำให้ผม
เอ้ยมึงเป็นสไปเดอร์แมนเปล่า
เฮ้ยผมอุ้ยได้ของเยอะมากลุง
มึงเป็นสไปเดอร์แมนแล้วน้อง
เฮ้ยลุงผมโดนมันกัดใต้น้ำโดนผีกัดใต้น้ำครับลุง ลุงผมโดนผีกัดใต้น้ำครับลุง
เออ ยมทูตมาลากคอพี่ลงนรก
อย่ามาทูดเปล่า
ยมทูตมา
ใช่หรอ
ยมทูตมาใช่ พี่ลงยมทูต
มันจะมาทูตว่ะลุง
ใช่เหรอ
ก็ผมตายอ่ะลุงครับลุงครับผมตายอ่ะครับลุง
ไม่ได้ hardcore มันเล่นแบบเล่นต่อได้ปะอะไรอ๋อมันเล่นไม่ได้แล้วหรอมันต้องลบโบกับ
ไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ได้ลุง
เอ้ยไม่เองลองดูดิลองสำรวจดูโวมาดิตาว่าเป็นยังไงลองมุดใต้ดงใต้ดินดูดิว่าเป็นยังไงอ่ะ จะได้รู้ความเป็นจริงอ่ะมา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 
ผมออกมาแล้วลุง นี่เดี๋ยวผม ลุงไอ้เอา survivor มันดีแบบไม่ hardcore
เนี่ยนะ survivor
ไปเลยเดี๋ยวผมเอง
มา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 
แอนโทนี
เอาตายแล้วของตกไหมเพิ่มความยากขึ้นไปหน่อย มัน survival
ลุงจะเอา hardcore หรือ survivor
ไม่คือตายแล้วของตกไหม survival อ่ะถามน้องเองเด
ตก
ตกครับ
เออเออก็อันนี้ก็ได้
ถ้าแบบปกติตกลง
เออ
น้องบอกว่าน้องส่งอะไรมาในดิสไม่รู้ว่า
แล้วพี่ส่งให้ลุงต่อ
คืออะไร
ข้อมูลการเล่นของมันอ่ะ
ไม่รู้
เราไม่
เราก็ถามเขาดูเอา
เออเขาถามมาดูเอาไม่ต้องดูหรอกข้อมูลอะไรสาระ
มาลุงมาเอาอย่างครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ยพัดล่ะไอ้เวส
ไอพัดมันไม่มีใจเปล่าลุงพัดอะ
มันไม่ค่อยเล่นครับมันเล่นเป็นแบบเสกครับพัดอะ
เอาแล้วพี่จะตามยังไงอ่ะ
เอาพี่ตัวมันตัวพี่ไม่มันตาย
หมี
นั่นน่ะพี่เสกของได้หมดเลยน่ะ
อุ้ย
เออ
ทำไงอะครับคนดู
มึงถามน้องมึงดิไอ้ตาน้องมึงรู้นี่ถามคนดูงงกับแต่
ไอ้ดุยทำไมตัวพี่ไม่มีมันตายอ่ะ
ออกเข้าใหม่ตั้งใหม่
โอ้
มึงไม่ไอ้ดุยมานั่งข้างๆวะไอ้แค่ให้มันบอกก่อนอะ
กดไหนนะน้อง
อันแรก
อันแรกอ่ะ
ตั้ง
ยังไง
พี่ผมเตือนในน้ำอ่ะ
เออมึงก็มุดขึ้นมาดิ
ลองโดนนางเงือกดูดนะโดนนางเงือกดูดนะดูดปากนะพี่มันจับพี่ดูดปากนะ
ใช่เหรอไม่มีด้วยเหรอน้อง
ใช่ใช่
เออ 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 ผมเกิดในหาสมุทรอ่ะลุง ทำไงอะครับลุง ลุงครับทำยังไงอะครับลุง
กูไม่รู้
แล้วกูเข้าไงเนี่ย
เออแล้วกูเข้ากันยังไงเนี่ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
โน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 
หนาวนะพี่จะหนาวอ่ะน่ะมันเริ่มหนาวอ่ะน่ะตัวพี่อ่ะ
โอ้โหเข้ายังไงเซิร์ฟอ่ะ
เขาฮามาชิพี่เขาฮามาชิครับ
กูอะมีแล้วฮามาชิอะแต่กูต้องทำงานต่ออีกอะ
ต้องรอพี่ตอดเปิด
เอาเหรอ
แลนด์ครับลุง
ตอนเปิดแลนด์เลย
เจอน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ที่ผ่านแล้วฮามาชิคืออะไรวะ ฮามาชิคืออะไรวะ
โหลดเลยฮามาชิเขียนฮามาชิอะโหลด
อ๋อ
มันตอนนั้นเคยเล่นกันแล้วนี่มันมีนี่
เขาบอกว่าเกมนี้ อิงมาจากเรื่องจริงคือโดน ตีหัวทีเดียวตาย
RL คือ real life อ่ะพี่ชีวิตจริงอ่ะ skeleton ยิงหัวโดนหัวเราตายเลย
ต้องทำไงน้อง
ทีเดียว ต้องใส่ของดีๆมั้งพี่
เนี่ยคือเกาะลอยฟ้า
เออไม่มีใครบอกอะไม่ได้เล่นด้วยกันนะ
ลงเข้ามาไงครับ
ไม่มึง
ไอ้เหี้ย
ไม่มึงโหลดเอาฮามาชิมาก่อนสิตีมึงยังไม่ได้โหลดเลยแล้วกูจะบอกมึง
เปิดเลย
มีแล้วฮามาชิอะก็เราเคยเล่นด้วยกันแล้วดิแล้วเขาอยู่ในไหนอะฮามาชิ
ยังไงอ่ะ อ่ะแล้วมึงก็เข้า IP มา ไอเบสมึงให้มันหน่อยดิไอ้นั่นอ่ะ
เล่น RL กันเหรอพี่
ที่จอยอ่ะ เออ
ใช่ใช่น้อง
ไม่เห็นชวนเลยครับพี่
ไม่ใช่ครับ
มีใจหรือเปล่าเรา
ชาย มีอยากเล่น RL ผมก็ชวนพี่ตอนทุ่ม
ผมโดนอะไรไม่รู้
ทั้งบนทั้ง
นึงอ่ะ
อะครับลุง
ล่างพี่
ก็มาดิ
แต่มันต้องซื้อเหรอ
กดจอย ผีนะผีนะมันเป็นดันนะพี่ตอนนั้นนะ
ตอนเล่นด้วยเหรอ
ได้
แหม ยังไม่ครบอีกเหรอตอนอ่ะ100 ชั่วโมงอ่ะครบยัง
ยัง
ยังครับ
โอ้ย
ลุงครับผมเจออะไรไม่รู้อะครับลุง
ตอนเนี้ยมึงทำอะไรไม่ได้เว้ยมึงต้องไปฟาร์มก่อนตอนเนี้ยมึงขึ้นมาบนนี้ไม่ได้กูอะเคยขึ้นมากันแล้วตายห่า
ผมต้องออกเหรอครับลุง
ใช่มึงต้องออกจากที่นี่
ใช่พี่
กูว่ามึงยอมตายแล้วยอมเกิดอีกที่หนึ่งดีกว่าไหมง่ายกว่า มึงเข้าไปในดันแล้วก็ยอมตายก็ได้
โอ้ อะแล้วตอนนี้โหลดกันอยู่เหรอพี่
ไม่ละลอยตาเปิดแลนเนี่ย
อ๋อให้เปิดเซิร์ฟได้แล้วเราเล่นแบบไหน hardcore หรืออะไร
hardcore เลยไม่ไหวเลย
น้ำอีกแล้วลุงทำไงอะครับลุง
ขึ้นมาก่อนขึ้นไปดูก่อนมันมีพื้นอยู่
เฮ้ยผมเจอบ้านลุงผมเจอบ้าน
เอ้ย แล้วพวกกูจะเข้าได้ยังเนี่ยมึงเปิดแลนยังไงตา ไม่เป็นปราสาทฟาร์มอีกแล้วมึงสร้างไปเถอะ
โดนนางเงือกดูดปากนะพี่ระวังนะนางเงือกดูดปากพี่จริงนะ
เฮ้ยถ้าผมไม่มี
User joined your channel.
Minecraft นี่มันต้องซื้อปะ
ซื้อดิ
ไม่เอารหัสจากคนดูก็ได้ผมก็เอามาเหมือนกัน
เออมาเอาหาคนดูดิ
เอ้ยผมซื้อนี่มาผมซื้อ
หรอ
ขึ้นไปดูก่อนแล้วน้อง
แล้วถ้าซื้อมันซื้อเท่าไหร่พี่เดี๋ยวผมไว้อยากเล่นเองด้วย
ไม่รู้ว่ะเป็นพันมั้ง
1,000 กว่าบาทเองครับ
เกิดในน้ำอีกแล้วเหรอพี่ต้น
ของแท้
กูว่ามันต้องเดินนางเงือกดูดปากสักทีหนึ่งอะ
เฮ้ยเจอที่บ้านเจอที่สมบัติ
อืม ถามอาตี๋ดีกว่าอาตี๋ซื้อไหม
ลุงผมเจอที่สมบัติลุง
มึงทำอะไรไม่ได้มึงต้องขึ้นฝั่งน้องมันไม่มีเฮียอะไรในนั้นหรอกมั้ง ฝั่งอะอยู่ไหนตอนเนี้ย
ตาย
อาตี๋
ฝั่งอะ
เลยเหรอผมต้องยอมเหรอครับลุง
แกซื้อ Minecraft ไหมหรือว่าเอา ID คนดู
ซื้อ
ซื้อเลยเหรอแล้วพี่ซื้อไงอ่ะ
เออ ก็ซื้ออ่ะเอา
ฝากซื้อได้ปะฝากซื้อได้ปะ
ฝากซื้อได้ไหม
อ่า
ซื้อ ยังไงวะคือมันซื้อไม่ได้
ได้พี่ซื้อให้ผมอ่ะ
มันก่อกำแพงขึ้นไม่ได้อะ
ดิ มึงต้องซื้อเองดิ
ใช่มึงต้องสร้างโวใหม่อีกแล้วอะน้อง
เอาเหรอ เท่าไหร่อ่ะมันเท่าไหร่
ยอมตายไหมมึงยอมตายไหมมุดน้ำยอมตายดิ
มัน 1,000มาวะ
ตายมุดน้ำยอมตายดิ
อ้าว
ได้ครับลุง
มัน1,000เซิร์ฟ
โอเค
ปล่อยให้จมไม่งม
มุดน้ำ
ไม่แต่มึงเช่า99
แล้ว
บาทดีกว่า แล้วไอดีมาเล่นดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
เออยอมตายง่ายกว่า เฮียทำไมมึงเกิดน้ำตลอดเลยวะทำไมโชคซวยขนาดนี้วะเนี่ ย
User left your channel.
มึงเปิดแลนก่อนดิตามันเปิดอะไรได้ปะแลนอะ
ตัวลิซ่า
รีสปอน
เหมือนเดิมครับลุง
ใช่เหรอทำไมมัน
ครับเหมือนเดิมครับ
ไอ้เหี้ย
เจอบอลลูนว่ะลุงผมเจอบอลลูน
ไม่มีอะไรบนนั้นพี่ตายเหอะเชื่อผม
อุ้ย เสียงโลมาว่ะ
เขาบอกว่าลบโลกหมดเลยตอสแล้วก็สร้างใหม่ เขาบอกอะคนดูบอกอะ ลบโลกให้หมดเลยอะ เอามึงอาจจะ save อยู่แถวนี้ก็ได้นะ เออลบโลกลบดิ delete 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 ได้หมด
อุ้ยลุงผมเจออียิปต์ผมเจออียิปต์เจอแมงป่อง
อุ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เออนี่แหละแจ๋วนี่แหละแจ๋วนี่แหละแจ๋วที่อยู่ของเรา
เปลี่ยนสาเปิดแรงนี่เปลี่ยนสาเปิดแรงก่อนดิ
เปิดแลนดิ
แป๊บนึงครับลุงแป๊บนึงครับ
แมงมุมมันวิ่งเร็วเหมือนจรวดเลยนะกูจะบอกให้
เปิดภาษาแลนหน่อยครับ
ฮะ
ไม่ใช่เปลี่ยนภาษาเปิดแลนแป๊บนึงครับ โอ้ข้าง สวัสดีครับ ได้แล้วน้องทำไงอ่ะ ไม่มา
สบายดีไหมครับ
สบายครับ ไม่สบายกูก็เป็นอีกแบบแล้วอะ ข้างเนี่ยไม่เนี่ยกูไม่อ๋อสบายดีครับเพิ่งตื่นครับเฮีย
มาลีมึงฟังกูนะมึงกลับไปเล่นมายคราฟเถอะถ้าจะโง่ขนาดนี้สอนไรไม่เคยจำควย
เพิ่งตื่น ข้างอ่ะ โอ้
พี่ลองไปปรับแรมก่อน
เฮ้ยมึงทำไม่เป็นเว้ยดุย
ไม่ผมทำเป็นพี่แต่เกมมันค้าง เนี่ยเห็นไหม มันค้าง
ลุงผมค้างได้ลุง
โอ้ชีวิต
ต้องใจเย็น
ลุงลองลุงผมค้างได้ลุงลองสร้างได้ไหมครับลุง
สายกิจอะพี่
ลุงลอง
สายกิจอะพี่
สร้างกูสร้างไม่เป็นนะเดมึงอะสร้างดีแล้วมึงจะได้
ต้องพี่ใช่ต้องพี่
สอนพี่ เด็กทำได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
พอได้แล้วมันกดออกอะลุงไปครับ
อะไรเราได้เอา
โอ้ พอได้แล้วมันกดออกอะลุงแป๊บนึงครับ กูบอกมึงตั้งนานแล้วว่าจะกดออก
เพิ่มแรงให้พี่ก่อนอย่าเพิ่ง
ทำที่
มึงไม่เอามันมานั่งใกล้ๆเลยว่ะตอดนั่งแบบข้างๆมึงสอนมึงก่อนอะ
พี่ง่วงนอนไหม
ข้างมึงสอนมึงก่อนอะ
มึงทำอะไรอีกเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ย
ผมเพิ่มให้มันแรงขึ้น
โอ้โห
มันต้องใช้อยู่แล้วเนี่ย มันต้องทำอยู่แล้วเนี่ย
โอ้
พี่ลองถามคนดูดูลองถามคนดูดูว่าเมื่อกี้ที่ปรับแรมถูกไหมครับคนดู
มันจะมาปรับลงปรับแรมอะไรของมึงวะกูงงว่ะมันมีปรับแรมด้วยเหรอเกม
มันจะ ลื่นมันจะลื่นขึ้น
โอ้อะ กูจะรอดู จะพังวันไหนล่ะซื้อใหม่หรอก เต็มที่เลย มอบให้มึงอะ โอ้
มาแล้วมาแล้วทำเสร็จหมดแล้วมาเดี๋ยวจะเข้าห้องอ่ะ
มันเข้ามายัง เข้าฮามาชิ
ดูดิต้องมานั่งโหลดใหม่นี้เวิร์ก
เข้าห้อง เข้าแล้วเข้าแล้วจอยแล้ว
โอเค
มาแล้วมาแล้วแล้วไงต่อพี่
ไม่เดี๋ยวรอไอ้ตามัน
มันเข้ามายัง
ทำ
กูก็นึกว่ามึงโหลดตั้งนานแล้ว
อัพลงแอปอัพแรมก่อน
เข้าแล้วเข้าแล้วจอยแล้ว
เหมือนสมอง
โอเคโอเค
เออกูต้องอัพแรมด้วยปะเนี่ย
อุ้ย ภาษาไทยสวยจัดตอสดูดิ
ไปครับลุง